แต่สมัยเป็นนักเรียนเลยนะคะ เป็นนักเรียนก็คือเป็นนักร้องใช่ไหม เป็นนักร้องก็ประกวดประกวดมาเรื่อยๆ พอเรียนจบปุ๊บ ก็ไปรับงานแบบงานบวชงานแต่งเวทีเล็กๆ ทางภาคกลางเขาจะเป็นเขาเรียกอะไรอะ
ไปครับพี่หมีเนี่ย
เป็นวาไรตี้เป็นอินดี้เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว
เปิดกูเห็นหูไปแม่รู้สึก
พอหนูไม่ได้ร้องเพลงเสร็จปุ๊บหนูก็มาเข้าโรงงาน เข้าโรงงาน พอทำงานโรงงานได้กี่ปีวะ ทำงานโรงงานได้ ประมาณ ปีกว่าๆ2 ปีนี่แหละเขาจับหนูเป็นหัวหน้า พอขึ้นเป็นหัวหน้าปุ๊บ ความกดดันมันมาอยู่ที่หนูไงทีเนี้ยลูกน้องหนู30 30-40 คน หนูต้องไปออกหน้ารับแทนหมดเลย ความกดดันก็มาอยู่ที่หนูด้วยความที่หนูเป็นคนพูดไม่เก่ง แล้ว มันก็เลยคิดแบบว่า โอ๊ยเนาะคือสิบ่ไหวดอกเนาะอยู่มันเป็นแบบว่า ยังไงอะเป็นลูกน้องเขาก็ดีอยู่แล้วซั้นเดะ เขาก็ให้มาเป็นหัวหน้ามันก็เลยกดดัน ก็เลยตัดสินใจมาลองดูทางนี้ อ้าวแบตหนูจะหมดหรือเปล่า มาลองดูทางนี้มาแบบ มาตายเอาดาบหน้าแหม เงินเดือนหนูออกหนูตัดชุดไว้เลย เงินเดือนออกปุ๊บหนูตัดชุดไว้ ตัดชุดไว้2ชุด ชุดก็ไม่แพงหรอกค่ะชุดแรกๆที่หนูตัดมามันก็ไม่แพงเท่าไรมันก็พอตัดได้อยู่ก็นั่นแหละก็เลย จับพลัดจับผลูมาอยู่นี่เลย ยาวๆร้องเพลงอีสานเพลงหมอลำก็ไม่เป็นนะตอนที่หนูมาแรกๆหนูร้องไม่เป็นเลย หนูร้องไม่เป็นเลยหนูเพิ่งมาหัดมาฟังอยู่นี่แหละเพราะว่าตอนที่หนูอยู่ทางนู้นเขาก็จะใช้เป็นเพลงอินดี้เป็นเพลงลูกทุ่งเป็นเพลงเขาเรียกอะไรเป็นย้อนยุคอะเป็นแบบรำวงย้อนยุคไปเสียอย่างนั้นเสียมากกว่า หนูก็เพิ่งมาหัดอยู่นี่นี่แหละ ก็เลยเออลองดูมันก็สนุกดีนะ มาอยู่นี่ก็สนุกดี นี่แหละหนูอ่านถึงไหนแล้ว อืม คุยเก่งไลฟ์บ่อยๆหนูคุยเก่งเหรอหนูว่าหนูพูดไม่เก่ง หนูพูดเก่งไหม <laughs> หนูพูดเก่งไหมคะหนูว่าหนูพูดไม่เก่ง ติดตามให้แล้วนะครับขอบคุณค่ะรอเด้อเดี๋ยวแม่ๆเพิ่นสิโอนสมทบให้อยู่โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณสปอนเซอร์ล่วงหน้านะคะในการจัดงานมีตติงให้คุณปุ๊กวันนี้เนาะ วันนี้คุณปุ๊กเท่าไร39ขวบเหรอ
ใช่
เย้คุณปุ๊ก39ขวบแล้วอ้าวทางนู้นเปิดคอนเสิร์ตแล้ว นะคะ เจ้าสีดังแล้วบัดนี้กำลังใจเด้อนางเอกสร้อยขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ มาแล้ว
เอาว่าสิถามว่าไปหม่องใดเขาสิไปหามึงหม่องใด
เธอจะไปถามใครโทรศัพท์แม่อยู่นี่
อะไรอ่ะ
ไม่
โทรศัพท์คุณมีอยู่นี่
โอ้ยหากูโทษสภาพบัดดีปะหับ
<laughs>
ว่าจะเราไปส่งเพิ่นมันย่ามใด
ก็ข้างบ้านไง
แล้วล่ะไปตอนไหน
ไปตอนนี้ไง
ก็จะไปส่งมัน
จะให้สร้อยไปรับเดี๋ยวฉันดูให้
เออ
ก็คุยก่อนก็ได้เพราะว่า ให้ฉันได้ลดผักก่อนเพราะว่าไม่ได้ลดตอนเช้าแหม
อ๋อ เออ
เอาจะเห็นพิธีไม่รู้กูเห็นซอยนี่แหม่
เออกะสิฟ้าวเฮ็ดอันว่าเดี๋ยวจะโทรบอก
อ๋อ
อยู่ไสเลยบาทกูอยู่หม้องใดกูสิเห็นเด้อ
ก็จริงมันย้อนจังซี่นะ
<chuckles> เดี๋ยวหนูย้ายไปตรงนู้นดีกว่า
ไปลงไปซื้อน้ำปานะอะไรไหม
อ๋อโอ้โหโทรศัพท์หนูร้อนจีเลย
ฉันยังไม่มีตังค์ไปซื้ออะไรเลยจะกินอะไรกันเย็นนี้น่ะ
เอา ก็เมี่ยงปลาทูแล้วก็หมักไก่ไว้แล้วนะไง
ก็นั่นแหละช่วง
มาไก่ไก่เยอะเหรอ
2 โล
เอาเนื้อย่างเอาอะไรไหม
หมูฉันก็ซื้อมาตั้ง2
เอาอยู่
โลไหมหมวย
หมูแม่มีอยู่ถ้าอยากกินน่ะ
ย่างหมูบ่ ย่างแบบว่าไม่ใช่เนื้อกระหมูกระทะน่ะ
แม่นย่างแบบเนาะ
ย่างกินน้ำจิ้มเอาอย่างเงี้ย
ใส่บาทก็อยู่หม้องใดบัดแม่ก็บ่เห็นหงดิ
นี่แว่นมีกับบ่ใส่เด้อเดี๋ยวเนี้
บ่เห็นคือเก่า ใช่ล่ะ
โอ้ยเนาะ
รูปเอา
แสบตรงไหนก็ตรงนั้นแหละเออลองดูซิ
ตอนนี้มันหายเสีย
นั่นละตรงนั้นละ ทั่วๆเลย
อืม <chuckles> นี่ค่ะ <chuckles>
ไอ้พูดฮอดปลายตีนมับ
ขึ้นฮอตสมองว่ะ
อุ้ยทำไมแสบมากจังอ่ะ
คนดูเยอะ
อืม เอาแอลกอฮอล์เนาะ
คนดูเยอะ
ปื๊ดเดียดวะครับ
คนไม่ลดเลยอ่ะ
ดูไหม
ปื๊ด ถือว่าดิ
แสบบ่ล่ะ
ถือกอยู่
บดแสบแค่แรก
ถือกขาว
ปื๊ดพูดไม่แสบฮอดปลายตีนเลย
อืม
ให้มันกำลัง
ให้กล้องดูแผลได้ไหม
ได้มันจะเป็นอะไร
ไม่เป็นอะไรใช่ไหม
มันก็บ่ได้แผลใหญ่ที่พี่น้องแต่ว่าแค่อยากล้างไว้ซื่อๆเพื่อความ
เออ นี่
เพื่อความปลอดภัย
อันนั้นเนาะ แต่ว่ามันแสบแฮงเอ้ย อีแพ้อีหมออีพ่ออีแม่แสบ
<chuckles> เออ ไม่เป็นอะไรหรอก
สาดได้บายซอยเขา
นะถึงไหนละ
สบาย สบาย ไม่
แม่โมโมสวัสดีครับสวัสดีเจ้านางเอกสร้อยคุณปุ๊กลุกและลูกๆทุกคน
เงียบอย่าง
FC ค่ะ
ไปหาพี่หมีแน่
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
สวัสดีคุณแจงและทุกๆคนนะคะจากแม่โมโม
ขอบคุณค่ะ
ปุ๊กลุกใกล้ฉลองแซยิดแล้วละบัดนี้แซยิดแปลว่าอะไรเธอ
อะไรคือแซยิด คืออะไรอ่ะ
แซยิด มัสยิด แซยิดแปลว่าอะไร เอา
นั่น
นั่น เอ๊ะ
เมื่อยมองขีดนี่ละ
นะ ได้ฤกษ์ได้ยามไลฟ์แล้วบัดนี้ ใช่แล้ว ใช่แล้วเราไลฟ์ไลฟ์ที่2แล้วเนี่ย คุณนัน คุณพระเอกนัน คุณมาสิ วันนี้มี meeting ตอนเย็นด้วยนะ Happy Birthday คุณปุ๊กน่ะ
ผักบุ้งเอาไหมนี่หรือว่าอะไรยังไง
เอามาเลยค่ะ เอามาเดี๋ยวมันก็มีแนวทำอยู่หรอก
เออ จะฉัน
หือ
จะพาเขาไปโจมขาฉันแล้วฉันจะที่โทรบอกจะสี่แหม่
เออ
แต่ว่าไปทาฉันไปฉันโพดพักอยู่แล้วก็ไปนั่งพัก
โอ๊ย
เข้าใจ
แล้วอันนี้ใส่ตรงไหนไหนไหนแพร
ข้าวแม่ดอก
อืม เอามานี่โว้ย ใส่มันหลายๆเปียง อีก
เอาชั้นล่างฉันคือล่างอยู่พี่แพรไม่อยู่ไหน
อยู่แค่นี้
โอ้ยห่ามึงก็บ่ว่า
ทำไมมันไม่เหมือนเบตาดีนเลยมันคือจะเหลืองธรรมดา
พี่ชั้นล่างอยู่พี่แหม
มันสีไม่เหมือนเบตาดีน โอเค หายแล้ว อย่าหาย โอ้ย เอากล้องมาตั้งนี่ แบตหนูเป็นยังไงมั่ง
สายชนกำลังมาสายชนกำลังไปเซาสุด <laughs> ขอบคุณพี่ลูกทองค่า
รอ
เงินรางวัลประกวดชุดแฟนซี300 บาท ขอบคุณแม่
วงเดือน
วงเดือน500 คะแนนค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ <chuckles>
แม่แอนโอนมาไปป่ะโอ้แม่อันแม่แดงไหม
เดี๋ยวนะ อ่ะ ยังไง นี่ กดติดตามแล้วจ้าลูก
แม่เราเป็นอย่างนั้น
ฝากนางเอกเด้อพี่น้องรักรักรักจากคุณแม่โมโมนะคะ หนังเหนียวแถบนะ ใกล้60แล้วครับ ครบรอบอายุ60ปีถ้าจำไม่ผิด ยาเหลืองติพะนะ บ่เป็นหยังหลายดอกไก่หัวใจอยู่ดอกปุกลูก
จ้า
เสียงหยังพะนะ
ฮะ
เสียงอะไร
เสียงสาดมัน
<laughs>
ขามันอัน ผืกสาด
โอ้ยเนาะ สวัสดีสองสาว สวัสดีค่ะ
อ่า